ฟิลลี่ถ้าเราหิวข้าวเราต้องพูดภาษาเยอรมันว่าอะไรคะ
Ich hab Hunger.
อะไรนะ
Ich hab Hunger.
Ich hab Hunger หรอ แล้วถ้า หิวน้ำล่ะ
Ich hab Durst.
ไหนเอาผ้าออก
Ich hab Durst.
Ich hab Durst เห รอ
Ich hab Durst.
Ich hab Durst เหรอ แล้วถ้าเรา อยากกินช็อกโกแลตพูดว่าอะไร
Ich will Schokolade essen.
Ich will Schokolade essen โอเค ขอบคุณค่ะคุณครู สวัสดีค่ะ ฟิลลี่ไปโรงเรียน เดี๋ยววันนี้โอม่าโอป้าจะมาทานข้าวที่บ้านเรานะคะ นี่ก็ 10:30ละ daddy เพิ่งตื่นกำลังจะลงมา เดี๋ยวทำ อะไรให้ daddy ทานนิดนึงนะคะ นี่เราก็ทำชีส toast นะ ก็จะเป็นเนยผสมกับพาร์มาซานชีสแค่นั้นเองใส่เกลือนิดหน่อย แค่นั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเข้า หม้ออบลมร้อน อร่อยมาก อันนี้ก็ กินแล้วหยุดไม่ค่อยได้เหมือนกัน มันเค็มๆ มันๆ กรอบๆ อร่อย ใครที่ชอบกินชีส toast นะคะ ไปลองทำดู แค่เอาพาร์มาซานชีสเป็นผงๆอ่ะ ผสมกับเนยที่แบบตั้งอุณหภูมิห้องให้มันนิ่มๆอะค่ะ ก็ผสมกันแค่นั้นเองง่ายมาก แล้วก็ พอทานข้าวเช้าเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาเสียบหมูปิ้งที่หมักเอาไว้เมื่อวานนะคะ เมนูวันนี้เนี่ยเราจะทำยำปลาดุกฟู แล้วก็ ตำข้าวโพด แล้วก็มีหมูปิ้ง แล้วก็ลาบไก่ 3 อย่างนะคะ ชึบ ก็อบที่อุณหภูมิ 180 นะคะ สัก 10 นาที วันนี้มีขนมจีบด้วย แล้ว ก็มีซาลาเปาด้วย นี่แล้วก็ซาลาเปาไส้ครีมจากร้านประภัยพัฒน์นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะมาทำด้วย อุปกรณ์นี่มีทุกอย่างไม่ต้องห่วง เสร็จแล้วค่ะ ชิมก่อนสุกยัง แต่รสชาติมัน คาวๆยังไงไม่รู้ ชีส toast น่ากินไหมคะ ให้ดูความกรอบชีส toast สามีงงกับ combination นะคะขนมจีบกับชีส toast <laughs> But how is it?
Okay.
Okay. <laughs> I think this is not really yummy that
Ja.
but it's okay.
Hm.
But cheese toast is very good.
Hm.
เดี๋ยวเรามาดูซาลาเปาไส้ครีมนะคะ เป็นยังไง You don't want this? ก็โอเค แต่ว่าไม่ได้แบบอร่อยมาก โอ้โห หันไปพูดแป๊บเดียวจะหมดแล้วอะ
Hm. I breathe.
You breathe it. <laughs> อันยองอาเซโย แม่บ้านเกาหลีมาเองค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมาเสียบไม้หมูปิ้งกันนะคะ นี่หมักไว้1คืนแล้ว เป็นขั้นตอนที่นานอะกว่าจะเสียบได้แต่ละอัน ไม้แช่น้ำไว้แล้วนะคะ1คืน ต้องใส่เสื้อกันเปื้อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำหมูกระเด็น เห็นไหมมันก็จะเป็นชิ้นแบบนี้แล้วก็ใส่ไปเลยชุบ นี่ค่ะ ได้แล้ว1ไม้นะคะ หมูปิ้ง โอม่าไปรับฟินลี่ให้วันนี้ แล้วก็มาที่บ้านเราเลย แล้วก็จะมาทำฟงทำไฟประกอบนู่นประกอบนี่ คืองานช่างเนี่ยสามีดิฉันบอดค่ะ ก็เลยต้องอาศัยโอป้านะคะ มาทำให้ 1ชั่วโมงผ่านไป ถึงหรือเปล่า ได้มาแค่นี้แล้วนะคะ เห็นไหม ยังเหลืออีกเท่านี้ เมื่อยหลังเมื่อยตัวเมื่อยไปหมด ชีวิต เอานะ เอาใจพ่อผัวแม่ผัวนะ ก็ request มาเราก็จัดให้ได้ค่ะ 2ชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้วค่ะ เยอะไหม พอทำออกมาแล้วเยอะมากเลย กินไม่หมดแน่ๆวันนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร ถ้าไม่หมดเดี๋ยวจะใส่ห่อให้โอม่ากลับบ้านค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันพุธ เอ้ย วันอังคารเราก็บินกลับเมืองไทยแล้ว ก็คงไม่ได้เก็บไว้กินนาน แต่ว่ายังเหลือตั้งหลายวันอยู่นะ แต่ว่าก็ให้โอม่าไปโอม่าชอบนะคะ เดี๋ยวก็จะห่อแล้วใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะ เมนูวันนี้ก็จะมีตำข้าวโพดนะ เดี๋ยวจะต้มข้าวโพดไว้ก่อนนะคะ
You have a small ladder, or?
Yeah.
Here. Ah, yeah. That's perfect.
ใส่เกลือค่ะ ตัดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะหุงข้าวเหนียวกับไมโครเวฟนะคะ แต่ว่าเราต้องมาแช่ข้าวไว้ก่อน ข้าวเหนียวยี่ห้อหงทองนะคะ อร่อยนุ่มมาก รั่ว นึกว่าจะไม่รั่ววิธีนี้รั่ว พอน้ำใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็แช่ไว้ในน้ำร้อน ก็ 15 นาที 20 นาทีแช่ไปค่ะ โอมาไปรับฟิลลี่กลับจากโรงเรียนแล้วนะคะ อากาศเริ่มดีแล้วเราก็เล่นแทมโพลีนได้แล้ว <laughs> อากาศยุโรปเริ่มจะดีแล้วนะคะ ก็แต่ว่าอาทิตย์หน้าเราไปไทยแลนด์แล้ว ก็กลับมาก็กลายเป็นซัมเมอร์พอดี ร้อนนะคะ ก็แช่ข้าวให้ท่วมเลยนะคะ ข้าวโพดก็น่าจะได้แล้ว ในส่วนของยำปลาดุกฟูนะคะ ติดใจซื้อมา2ห่อเลย แล้วก็นี่ค่ะ rare item มะม่วงเบา สั่งมากินกับยำปลาดุกฟูโดยเฉพาะเลย แต่ว่าคือลูกเล็กมากมะม่วงเบาสมัยนี้ หรือว่ามะม่วงเบามันก็เล็กอย่างนี้อยู่แล้ว ปกติไม่เคยซื้อมะม่วงเบา มันเล็กอะเสียวมือมากเลย ชิมดูดิเปรี้ยวไหม โอ้ ผลประกอบการหนึ่งลูก <laughs> น่าเอ็นดู นี่หัดปอกแบบฝรั่งนะคะ จะปลอดภัยกับนิ้วมากกว่านะคะ เพราะลูกมันเล็กมาก อันนี้คมมากเหมือนกันนะเนี่ย นิ้วเวอะได้เหมือนกันนะคะ ถ้า ไม่ระวัง น่าเอ็นดูมากอ่ะ นี่คุณภาพส่งออกนะคะ ให้เขาโตกว่านี้หน่อยค่อยเด็ดมาขายก็ไม่ได้ งงมาก เอามาขายได้ไงเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ว่าร้านขายนะ คือแบบ คนส่งมาได้ยังไง กล้าส่งมาได้ยังไงลูกแค่นี้เนี่ย เอ็นดูคนเฉาะด้วย
Fahne gehabt.
น่าจะพอแล้ว
Ich war da, bevor ich ins Fitnessstudio bin.
ค่ะ พอละ
Und dann kamen sie damit nicht klar,
ขี้เกียจจะเฉาะ เดี๋ยวจะเอาแช่น้ำแข็งไว้ก่อน
dass die eine Flasche orange war.
แช่ข้าวเหนียวลืมนานเกิน เดี๋ยวไม่รู้จะเละหรือเปล่า
Das ist.
Ja.
Und dann gehen wir mal davon aus, dass das falsch ist.
Ja.
Dann haben wir einen Schraubenzieher, weil das eine große Brett
เดี๋ยวจะ เติมน้ำลงไปนิดเดียว พอค่ะ
ist ziemlich gerade.
Okay, naja,
Ah, das ist bleibt.
das bleibt.
เพราะว่าถ้าเยอะไปเดี๋ยวจะเละ
Ja.
ก็ประมาณนี้พอค่ะ
Naja, gut, dann kann man das.
พอดีแบบพอดีกับข้าว
Weil es hat jetzt noch nicht geklickt, aber es deutet einiges darauf hin,
อ่ะ ก็จะ เข้าเวฟรอบแรกนะคะ
dass es jetzt hier
4 นาที แล้วก็รอบ 2อีก3
gleich klicken wird.
นาที แล้วก็หั่นข้าวโพด
Gut. Die denken, die Deppen, die kapieren irgendwas nicht. Und dann haben wir uns unten drunter gelegt und haben den, aber und erst habe ich an dem Ding gezerrt.
Ja.
Und dann habe ich so davor gestanden, auf einmal.
Ja.
Ja, aber das ist einfach.
ร้อน
Das ist, ja, manchmal ist es
Und dann war einfach nicht,
อุ้ยร้อน
war nicht bereit.
ข้างในยังร้อนอยู่เลย รอบแรก กวนก่อนนะคะ
So, und jetzt muss der noch. Müssen wir auch wieder klicken, wahrscheinlich, oder?
Ja,
Machen wir wahrscheinlich schon.
แล้วก็ใส่ไป3 นาที
Aber das
7 นาทีแล้วนะ คะ
Ich habe schon zu Cherry gesagt, ich bin mal gespannt, ob man sich wohl mal traut.
Das ist klar. Oder
Ja.
Das Kram lege ich mal am Tisch, weil da trifft man ja nicht drauf.
นิ่มแล้วนะ คะ แต่วันนี้ เม็ดมันแบบ ดูไม่ สวยมากเพราะว่า
Kannst du eigentlich auch,
แช่นานไปนิด
weiß nicht, ob du dafür Verwendung hast, ansonsten schmeiße ich die weg.
นึง แช่ ลืม
Nö, also
จริงๆนะ ถ้าแช่น้ำร้อน15
diese Winkeldinger würde ich mitnehmen.
นาทีก็พอ 15-20 นาที
Alles, was wir gebrauchen, kannst du mit.
Weil,
นี่แช่ไปชั่วโมงหนึ่ง
wobei ich lege die dann an den Platz, von dem ich übermorgen nicht mehr weiß.
แต่ว่าก็ นิ่มอร่อยนะ
Ja, genau deswegen schmeiße ich die weg, weil das ist so, ich.
ลองชิมดู เดี๋ยวเราจะทอดเม็ดมะม่วงนะคะ เพื่อความกรอบหอม ทอดให้หมดไปเลยค่ะ
Whiteboard und dann ist noch geplant, zwei Lampen am im Ankleidezimmer. Jetzt ist aber schon wieder mein Stift fort. Weil der Boden hier. Hm.
เดี๋ยวปลาดุกฟูเนี่ยเราจะเอาใส่ เตาอบไฟไม่แรงมากนะคะ เพื่อให้มันร้อนแล้วก็กรอบขึ้น จะได้ดูแบบเหมือนทอดสดๆใหม่ๆ ติดต่อมาจ่ายค่าโฆษณาด้วยนะคะ มีคนซื้อตามหลายคนแล้วนะ แต่ว่าอร่อยจริงค่ะ ปลาดุกฟูคือแบบว่าเนื้อปลา นี่ในซองเขาก็จะมีนี่ปลาดุกฟูใช่ไหม มีถั่วแต่เราไม่ใช้เราจะใช้เม็ดมะม่วง แล้วก็มีน้ำยำ นี่น้ำยำ เดี๋ยวเราก็จะใช้ของเขาแหละ แล้วก็ผสมใหม่เพิ่ม มาแบบเป็นแพรเลยนะคะ เห็นไหม ถั่วฝักยาวใช้อันนี้แทนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Buschbohnen นั่นแหละ ใช้แทนถั่วฝักยาว เหมือนเปียบรสชาติ เดี๋ยวจะทำตำข้าวโพดให้ฟิลลี่ก่อนนะคะ ก็จะแยกทำเพราะว่าพอจะตำส้มตำเพลงนี้มันป๊อปขึ้นมาเลยนะ ตำส้มตำทั้งทีถ้าตำให้ดีต้องมีฝีมือไทยชูรสเสียลุกหมด ของฟิลลี่ก็เนี่ยใส่แค่เนี้ยค่ะ ถั่วกระเทียม ปรุงรสแค่นั้นเอง หวานเกิน อ๋อใส่ถั่วลงไปด้วย อ๋อ แล้วเมื่อวานไปซื้อมะเขือเทศ มะเขือเทศเชอรี่ ปกติมันก็ขายเป็นแพ็คอย่างนี้แหละ ก็ซื้อมาประจำแพ็คหนึ่งประมาณ 3 ยูโรอะไรอย่างเงี้ย 3 ยูโร 40 3 ยูโร 50 ก็ประมาณ100 กว่าบาท ก็ถือว่าแพงแล้วนะ เพราะว่ากล่องประมาณเล็กกว่านี้นิดนึง แต่เมื่อวานเนี่ยมันเป็นอยู่ในถุงไง มันอยู่ในถุงเป็นแบ็คถุงกระดาษ แล้วมันก็เขียนว่า 1.49 อีฉันก็หยิบมาเลยค่ะ 2 ถุง พอไปคิดเงินค่ะ 2 ถุงนั้น 11 ยูโรค่ะ ประมาณ 400 กว่า ก็เลย เอาไปคืน เอาไปทะเลาะกับเขาบอกว่าเนี่ยราคาผิดแน่เลย เขาก็เลยบอกว่า อ๋อ มัน
Ich habe gesehen.
1.49 มันแค่ 100 กรัมค่ะ ดิฉันก็เลยเปลี่ยนค่ะ
So,
แบบแม่ค้า
ich gebe mal einen Dübel.
ส้มตำเขาต้องหั่นกับข้างครก
Kann man das sehen?
เหมือนป่ะ
Und eine Schraube.
ตำข้าวโพดของฟินลี่ค่ะ
Ja,
There's nothing for you
okay.
To snack.
to snack.
<laughs> So, dann
สามีหิวแล้วค่ะ เดินมาหาของจิกกิน เดินมาจกอะไรกิน แต่ไม่มีให้จก แล้วก็ครกผู้ใหญ่นะคะ ใส่พริก 2 เม็ดก็พอ 2 เม็ดก็เผ็ดมากแล้ว ฉันก็ตำส้มตำไม่เป็นนะคะ ก็ตำไปตามยถากรรม อุ้ย เม็ด อร่อยแล้วเลย เหลือเชื่อ อุ้ยแต่เผ็ดไปนิดนึงอะ เผ็ดเยอะเลยแหละ อู้ โอ้ยเผ็ด เดี๋ยวจะปิ้งหมูไว้เลยค่ะ เพราะว่า จะได้กินเร็วๆ สรุปย่างกับ หม้อ ทอดไร้น้ำมันนะคะ สะดวกสุด แล้วก็เดี๋ยวจะเอานมผสมกะทิแล้วก็ทาทาทา คือแบบตำอร่อยมากตำข้าวโพด มันไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยอ่ะ อร่อยอ่ะ
Was da ausgebaut werden muss, aber der Garantie, das war dann auch so was, wo ich gesagt habe, weil er hat dann zu mir gesagt, der kriegt schon mit Franz gesagt.
ตำข้าวโพดค่ะ
Ja. Ja, und dann habe ich gesagt, okay, was ist
ต่อไปจะทำน้ำยำปลาดุกฟูแล้วค่ะ ก็ใช้ของเขาด้วยนี่แหละ แล้วก็มาผสมเพิ่ม มาปรุงรสเพิ่ม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องทำเยอะเหนื่อย ของเขาก็อร่อยค่ะใช้ได้
Ja. Und es ist ja so, die Sportstudio sieht ja der ganze Garten. Okay, I'll put it here.
Yeah, thank you.
Just a glass of water.
แล้วก็ต้นหอมผักชี
Oh, wie siehst du denn aus? Hast du eine Schwimmmütze auf?
ผักชี เน่าอ่ะ
Cool.
เดี๋ยวจะปรุงเพิ่มนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป
Ja.
Da
Gehst rein?
Cherry auch zu der
น้ำปลา
Ah ja, okay.
Wir haben jetzt so eine eigene Privat.
Ach ja. Ah, ja.
Und da habe ich auch
มะนาว
und da wolltest du dir einen Termin aussuchen und dann
Was denn?
Und guck mal, Papa.
Ja.
Guck.
Wow.
พอมาใส่จานนี้เหลือน้อยเลย
Wasser gerutscht.
Ins Wasser gerutscht.
Aber guck mal noch. Ich kann gut das machen.
Du kannst du das machen?
Ja. Du kannst das gar nicht gut.
Ja, wir werden gleich auch mal einen Schwimmkurs machen, ne?
Oh, ich habe gedacht, ich werde nicht
Ja, wir haben es hier schon mal gemacht. Ich habe auch schon mal
เราจะใส่ไปเลยนะคะ
Aber schön schwimmen, damit du nicht zu dick bist. Schön bewegen im Wasser. Und? Wow.
Ich kann ohne Schwimmringe
พอเอาเข้าเตาอบแล้วกรอบอร่อยมาก
Ehrlich?
ดีอ่ะ ยำปลาดุกฟู ฟิลลี่แต่งชุดอะไรลูก
ฟินลี่
โอ้ย
ฟินลี่ในพู
Das ist
โอเค <laughs> swimming เหรอ swimming suit เหรอ ได้แล้วค่ะ หมูปิ้ง
Kommt jetzt und das alles
Ja, das ist, da haben wir jetzt die letzten Tage schon ein paar Mal Auseinandersetzungen dann auch gehabt.
Aber Finley, komm, wir ziehen dich an.
Wir gehen jetzt zusammen ins Restaurant.
หมูปิ้ง
Ach so.
เสร็จแล้วค่ะ มื้อเย็นวันนี้
Gleich, Oma,
ยำปลาดุกฟู
Ja, deshalb will ich dich ja anziehen.
หมูปิ้ง มาฟิลลี่ ready ทำอะไรอะ่ะ โอป้ากับโอมาปกติไม่กิน
Ja.
fish นะคะ ไม่กินปลา
Ja.
เขาจะ
Ja.
try
Du hast Hunger, gell?
You can have
Ja.
Yeah.
Ja, im Restaurant now.
Oh yeah.
Ihr seid die anderen Leute, der Papa auch. Und wir sind, und das ist meine Mama, ich bin das Kind.
Mhm.
Ja.
Ja. Genau. So spielen wir das.
Aber jetzt bin ich schon viel das Kind.
Das Kind ist schon vier.
Die letzte haben wir
Gut.
auch Baby und Mama gespielt und dann kam die Cherry vorbei und dann hat die Finny gesagt, das ist meine Mutter.
Ja.
Weißt du?
Ja.
Die Mama weiß nicht, was ich da anhatte.
Ich habe sie erklärt, Swim Clothes.
Schwimmt was, Mami? That is the pool, Mami.
โอเค โอเค
And Swim Cap.
อื ม อืม อืม
The swim cap was funny.
Es gibt da noch ein Problem.
Was ist ein Problem?
Mhm.
Wir müssen noch aufräumen.
Oh nee.
Ja.
Das Ganze müssen wir aufräumen.
Mhm.
Kannst ja morgen wieder bauen.
Ihr habt ja auch hingeräumt.
Mit dir?
Nee, morgen kann ich doch nicht kommen, weißt du doch.
Yeah,
จะได้กิน ข้าวโพดดู
I like it, aber I never thought that that's fish.
Yeah.
Ja, deswegen sage ich ja, das ist so, du rechnest nicht damit, ne?
Nee.
Das ist, schmeckt nicht nach Fisch. Also,
เอาช้อนตัก
Kommen wir einfach, um euch abzuholen, wenn ihr wollt.
ลูกช้อนตัก
Mhm.
Ja, gerne.
อร่อยไหม
Hm?
อื
Um wie viel Uhr sollen wir dann da sein?
มเอาช้อนตักสิช้อนตักกิน ดู
Guckst du nochmal, da guckst du rein.
อืม อย่างนี้
Ja, das kann ich später in der App gleich mal gucken, wenn ich dir dann das Buch rausschicke.
อืมอ่ะ อ่ะ
Ja.
อ่ะอ่ะอ่ะกินเข้าไปดิอ่ะ
Ich will lieber ich hab Sauce.
เอาอ่ะ
Ich hab Sauce.
อ่ะ
Die kann bum bum.
อ่ะ กินตรงนั้นก็ได้
Tja, dann geht schon wieder los hier.
Mhm.
ชอบยัง
Sind es 4 Wochen?
Bisschen mehr sogar.
Bisschen mehr, ne? Wow, wozu?
Wir landen, glaube ich, am 18. morgens. Ich glaube, am Morgens erst wieder. Mal ab später.
Jetzt für dich.
ทำไม อ่ะ
Willst du nicht?
Ja.
Okay.
กินข้าวโพดด้วยลูก
Aber das ist doch Mooping so gerne.
ทำไมไม่กินหมูปิ้งลูก
Hm? Willst du wirklich nicht mehr?
Nur ein Beiß. Du darfst.
Ehrlich? Hm. Okay. Willst du wirklich nicht? Nein? <laughs>
เมื่อกี้นั่งเล่นเกมกับโอป้าโอม่านะ
Oh.
คะ
Da ist noch der Pub.
แล้วก็ลืมปิดคลิปเพิ่งนึกได้
Nee, 50-Jährige.
นี่มานั่งเชียร์
Ja, ich habe
บอลกันนะคะ
schon gedacht, das sieht jetzt nicht mehr so.
วันนี้มีบอล What league
Ja, Europe League.
ยุโรปลีกมีบอลยุโรปลีกแล้วเยอรมันเหรอเยอรมัน
Against Amsterdam.
against Amsterdam
Yeah.
เยอรมันแข่งกับอัมสเตอร์ดัม
A German team against Amsterdam, but in the Europe League there are many teams from Europe.
Yeah, but we don't need this because this is for Frankfurt.
No, Frankfurt against Amsterdam.
Frankfurt against Amsterdam.
อ่าโอ เค Frankfurt
It's not Germany against Netherlands.
it's not sure โอเค ไม่ค่อยดูบอลไม่รู้เรื่อง ลืมปิดคลิป งั้นเดี๋ยววันนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย daddy.